สวัสดีค่ะพี่น้องแพรวพราว แสงทองนะคะ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านจริงๆที่ เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ถามไถ่คอยติดตามข่าวตลอด กับเหตุการณ์ รถทีมงานเฮาประสบอุบัติเหตุนะคะ คือตอนนี้แพรวก็กำลังจะเดินทางไป หา นิลุยไปหายุย ที่นอน อยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลนะคะคือตอนแรกก็คือส่ง โรงพยาบาลกุดชุมเนาะแล้วก็ไปยโส แล้วก็ส่งต่ออุบล เดี๋ยวแพรวขออธิบายถึง เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นก่อนเนาะพี่น้องพี่น้องก็รอฟังอยู่ว่า คือมันเกิดจากหยัง คือเห็นลงคลิปไปแล้วว่า ทุกคนปลอดภัย แล้วทำไมตื่นเช้ามาเห็นบอกว่า ผู้จัดการยุ้ยอาการหนักพี่นิ้งอาการหนัก บอกเลยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดซ้ำ2รอบค่ะ รอบแรก เสร็จงานจากมุกดาหาร เดินทางจากมุกดาหารไปร้อยเอ็ดเพราะว่าเขามีงานกลางคืนต่ออยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคะประมาณ5-6 โมงแลง ทีมงานได้เดินทางมาฮอด บ้านกกโพอำเภอหนองพอก แล้วมีรถมอเตอร์ไซค์ ขับตัดหน้ารถอาจารย์นักดนตรี แต่กับทุกคนก็ปลอดภัย รถกะบุ้มเล็กๆน้อยๆรถก็ยังใช้งานขับได้ปกติค่ะ ก็เลยได้ไปลงบันทึกประจำวันอีหยังต่างๆเพื่อที่จะรอเคลียร์ประกัน เพราะว่าเราต้องใช้รถแล้วก็ต้องไปงานจังซี่นะพี่น้อง มาที่นี่คือทุกคนก็เสียขวัญกันไปทั้งรถเนาะนักดนตรีเพิ่นก็เสียขวัญ คนขับเพิ่นก็เสียขวัญคือแต่ว่าทุกคนก็ต้องดึงสติกลับมาเพื่อที่จะทำงานต่อ แล้วพอมีงานต่อกลางคืน อยู่ที่ร้อยเอ็ด เราก็ทำงานกันไปจนจบงานด้วยความ ที่ว่าลุล่วงไปด้วยดี ในระหว่างที่เราไลฟ์สดก็มีเหตุการณ์ที่ เกิดดราม่าต่างๆขึ้นเนาะพี่น้องก็คือที่พี่น้องเห็นในไลฟ์สด คือที่พี่น้องเห็นในไลฟ์สด บาดที่นี่ ก็คือผ่านพ้นไปด้วยดี ก็บ่ได้มีอิหยังนะคะ ก็คือให้มันจบๆกันไปจังซี่นะพี่น้องก็คือว่าให้ฟังเนาะตรงๆก็คือว่า ก็มีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นมาหอมแก้มแพรวเทิงเวที ซึ่งแพรวก็ช็อกคือกันนะคะตอนนั้นก็คือช็อกคือว่าเอ้า เฮ้ย ที่จริงมันก็เหมือนจะมากระซิบที่หูเฮาก็เลยเพิ่นจะมากระซิบบอกหยัง แต่ปรากฏว่าเพิ่นมาหอมแก้มเฮาก็ตกใจแต่ว่าตอนนั้น คนก็เบิ่งไลฟ์สดเป็นหมื่นละคนเบิ่ง หน้าเวทีซึ่งมันเป็นงานในหอประชุม ในโรงแรมเฮาก็พยายามที่จะมีสติที่สุดนะคะก็พยายามที่จะ ทำให้บรรยากาศมันปกติที่สุด คือเฮาก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ศิลปิน แต่ในใจเราคือแบบโอ้โหเราแบบ สุดๆตอนนั้นนะคะ แต่ก็พยายามประคับประคองให้งานจบไปด้วย ความราบรื่นที่สุด แล้วมาที่นี่คือเลิกงานประมาณ เกือบตี 1เนาะออกมากับตี 1แล้วทุกคนก็ แยกย้ายกันเก็บข้าวเก็บของเพื่อที่จะกลับบ้าน แพรวก็เคลียร์ทีมงานนักดนตรี แต่ว่าหางเครื่องก็คือกลับรถคนละคัน จะมีรถนักร้อง มีรถ นักดนตรี มีรถหางเครื่อง แล้วก็มีรถแพรว แล้วก็มีรถชุด คือในทีมงานเนี่ยจะมี1รถของแพรวผู้ใหญ่บ้าน 2รถนักดนตรี 3รถชุด 4รถนักร้อง 5รถหางเครื่อง เขาไปใส่มาใส่เขาจะไปนำกันห้าคันตลอด พี่น้องขี่นำก้นกันตลอดคือห้าคันหลักๆนะคะ ถ้างานใดมีเครื่องเสียง เครื่องเสียงเพิ่มมาอีก3คันเป็น8คันทั้งเบิดนะคะ แต่ว่างานเมื่อวานนี้มันเป็นงานเพิ่นบ่ได้เอาเวทีเครื่องเสียง ซึ่งเขาก็ไป นำก้นกันห้าคัน แล้วรถที่ว่ารถนักร้องกับรถหางเครื่อง คือ บางที่นักร้อง กับหางเครื่องก็สิปะปนสลับหมองนั่งกันไป เพราะว่าแพรวก็ตั้งกฎให้ว่าเออรถคันนี้นะรถนักร้องมานั่งคันนี้นะรถหางเครื่องมานั่งคันนี้นะ แต่บางที่ หมู่พวกเขาสนิทกันเขาก็อยากมานั่งนำกันจังซี่นะพี่น้องก็เลยกลายเป็นว่า รถนักร้องหางเครื่อง มันก็ ปะปนกันไปทั้งนักร้องทั้งหางเครื่อง แล้วพอมื้อคืนนี้ แพรวก็ฟ้าวกลับก่อนเพราะว่า แพรวฟ้าวกลับไปหาลูก คือปกติถ้าเลิกงานแล้วแพรวก็จะแวะเซเว่นแวะกินข้าว แวะโน่นนี่นั่น แต่ว่าพอหลังจากที่เฮามีลูก เฮาก็บ่ค่อยได้แวะไสเพราะว่าเฮาฟ้าวกลับบ้านเมือหาลูก แล้วก็โทรบอกยุ้ยว่ายุ้ย เดี๋ยวจะโอนไปเคลียร์กับนักดนตรีเด้อ แล้วหางเครื่องเฮาทีมงานเฮาเดี๋ยวเฮาไปเคลียร์กันอยู่บ้าน เพราะว่า จั่งใดทุกคนก็เข้าบ้านพักอยู่แล้วนะคะ แพรวก็เลยบอกว่าเออเฮามาเคลียร์กันอยู่บ้านเนาะ เออโอเค แล้วพอ แพรวกลับฮอดบ้านแพรวก็ฟ้าวอาบน้ำ เพราะว่า กลับมาจากงานแพรวจะฟ้าวอาบน้ำก่อนที่จะมาจับลูกตลอด แพรวก็ฟ้าวแล่นเข้าห้องน้ำแล้วก็ฟ้าวอาบน้ำเพื่อที่จะ มาหาลูกแล้วก็ไปนอน พอออกมาจากห้องน้ำปั๊บแพรวเห็นบิ๊กคุยโทรศัพท์ เหมือนกับแบบเอ้าตกใจแล้วก็มีหยังอีกจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วพอไอ้ เอมมี่ คือทุกคนบ่มีสตินะเว้าบ่มีสติเลย คือปะติดปะต่อเรื่องราวเฮาฟังบ่แทบจะบ่ออกแทบจะบ่รู้เรื่อง ไอ้เอมมี่ก็บอกว่าแม่ยุ้ยแน่นหน้าอกหายใจบ่ออกแน่นหน้าอกหายใจบ่ออก เอ้าเป็นหยังคือสิหายใจบ่ออกเป็นหยังคือสิแน่นหน้าอกเป็นหยัง รถพังเบิดเลยเอ้าเป็นหยังคือสิรถพัง ที่นี่ตาลก็เลยมาเว้าคนขับรถน่ะคือตาลนะคะ ตาลก็เลยว่าพี่แพ้วตาลเด้อครับ คือตอนนี้รถ ผมลงข้างทาง คือแบบโอ้โหแบบว่า มันอีหยังอีกจังซี่นะ มันเป็นหยังอีกมันเจออีหยังอีกนี่ ชีวิตเฮาเจออีหยังอีกวงเฮาเป็นหยังคือเจอแต่เรื่องแบบนี้จังซี่นะ ก็เลยว่าเอ้ายุ้ยเป็นจังไดมีผู้ใดเจ็บแน่ ก็คือว่ามียุ้ยกับพี่หนิงที่อาการหนักค่ะว่าซั่น แล้วก็มีอันพี่ยุ้ยกับหนิงครับพี่หนิงครับ ยุ้ยเป็นจังไดพี่หนิงเป็นจังได พี่หนิงก็ฮ้องว่าเจ็บขาขาหัก บัดนี้ยุ้ยก็ แน่นหน้าอกหายใจบ่ออก ก็เลยว่าเอาคือเป็นจังซั่น เออโอเคก็ฟ้าวออกไปพี่น้องฟ้าวออกไปหยิบโทรศัพท์ได้หยิบกระเป๋าตังค์ได้ก็คือออกไปแพ้วกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็นุช แล้วก็ น้องตุ้ยแล้วก็น้องโจออกไปนำกัน
อันภาษาอัน รถขับรถอยู่พ่อ
แล้ว คนที่ ขับรถพาแพ้วกลับบ้านคือต้อม
ค่ะค่ะ
ซึ่งต้อมกับยุ้ย
รถขับรถอยู่พ่อ
แยกกันนั่ง
รถขับรถอยู่ค่ะ
ต้อมขับรถให้แพ้ว
นูนค่ะ
ปกติ ยุ้ยก็จะมานั่งกับแพ้วแต่ว่า
แม่น อัน พ่อตอนนี้หนูขับรถอยู่
มื้อนั่น
<laughs> เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวคุยกันเนาะค่ะ
ไอ้ งานอยู่มุก แล้วก็ร้อยเอ็ดยุ้ยก็เลยว่าฉันสิไปคันนำนักร้องเด้อเพราะว่าเดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์งานก่อน ไปเคลียร์กับเจ้าภาพก่อน ให้ไปถึงหน้างานก่อนไปเคลียร์หน้างานให้ก่อนจังซี่นะ ยุ้ยก็เลยแยกไปคันนั้น ต้อมก็ขับไปให้แพ้ว นุชก็นั่งข้างต้อมไปแพ้วกับบิ๊กก็นั่งข้างหลังปกติยุ้ยก็จะนั่งข้างต้อมในรถของแพ้ว ไปพร้อมกันกับบิ๊ก บาดที่นี่ ก็ฟ้าวโทรบอกต้อมว่ารถอุบัติเหตุต้อมก็ฟ้าวขี่รถออกมา ก็ออกไปหากันลัดกันอยู่โรงพยาบาลพี่น้อง คือตอนนั้นแพ้วบ่ฮู้จักเลยว่าบ่ได้เบิ่งสภาพรถบ่ได้ถามว่ารถพังรถมุนรถหยังบ่ฮู้เลยฮู้แต่ว่า คือทุกคนต้องไปโรงพยาบาลต้องคือเป็นห่วง ทีมงานแล้วก็คนที่เจ็บ มันใจแป้วอยู่แล้วมันใจบ่ดีอยู่แล้วจังซี่นะพี่น้อง พอไปก็รถฉุกเฉินมา ยุ้ยมาพี่หนิงมา แล้วก็เอาทีมงานคนที่ บาดเจ็บ บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปวดระบมเพราะว่าเนาะมันก็เกิดการกระแทก ก็เลยให้ทุกคนเนี่ยตรวจอย่างละเอียดเอ็กซเรย์ทุกอย่างล้างแผลล้างหยังเบิด แล้วทากันอยู่โรงพยาบาลจนสอดแจ้งพี่น้องจนสอดแจ้ง เพื่อที่จะรอส่งตัวไอ้ยุ่ยไปยโส แล้วก็ส่งตัวพี่นิ้งไปยโส พอส่งตัวไอ้ ยุ่ยไปยโส แล้วก็ พี่นิ้งไปยโส ทุกคนก็ ทยอยกันกลับบ้าน เดี๋ยวเขาสิมาบอกอาการกันที่หลังนะคะ แล้วพอกลับบ้าน ปั๊บทั้ง แพ้วก็ให้แม่ต้อยผู้เป็นผู้ใหญ่ในวง ดูแลเรื่องพวกสมุนไพรมาเตรียมทะย่างนะพี่น้อง มาเตรียมทะย่าง ย่างบ้านเฮาเอิ้นว่าย่างขี้หมา ผู้ใดพาเราลงนี่ก็ต้องแบบย่างขี้หมาแบบสมุนไพรจังซี่นะเพื่อที่จะบ่ให้ฟกช้ำ ข้างในบัดหามันมีเลือดค้างหรือว่าช้ำอิหยังอยู่ข้างในจังซี่นะพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็พาเฮ็ดจังซี่แล้วก็ได้ผลจังซี่นะ บัดที่นี่ ก็จนสวยพี่น้องก็จะได้นอน คือ บ่ฮู้ว่า สิจับต้นชนปลายจั่งใด มันไปบ่เป็นพี่น้องคือ คนเจ็บก็เจ็บอาการหนัก เจ็บอาการหนักคือพี่หนิงนี่ก็ หนักแต่ก็บ่หนักส่ำยุ้ยนะคือฮู้เลยว่าพี่หนิงนี่พ้นขีดอันตรายแล้ว ก็หนักคือว่าขาหักสองท่อน พี่หนิงขาหักสองท่อนนะคะแต่ว่ายุ้ยนี่คือ อาการโคม่า แล้วก็คือ ส่งทีมงานดูแลทีมงานนอนอย่างนอนหยังให้ขวัญกำลังใจกันอิหยังเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็เลยนอนจักชั่วโมงเฮานอนจักชั่วโมง
ประมาณ3 ชั่วโมงครับ
เฮานอน3 ชั่วโมง ก็ข่มตาหลับที่จริงก็บ่หลับเด้พี่น้องแต่ว่าข่มตาหลับคือบ่ได้เฮาก็ต้องนอนเพื่อเฮาก็ต้อง
ครับ
ร่างกายเฮาก็ต้องพักผ่อนเพื่อที่จะ ลุกมาสู้ต่อ ลุกมาดูแลคนที่เฮา อยู่ในความดูแลของเฮาทุกคนพี่น้อง ก็นอนไป3 ชั่วโมง ก็ตื่นขึ้นมา พอดีประกันเพิ่นก็มา ฝ่ายประกันฝ่ายหยังเพิ่นก็เข้ามาหา ก็คุยเรื่องประกันไปหยังกันแล้วเนาะเรื่องรถเรื่องลา ก็คุยกันเดี๋ยวเรื่องรถจังค่อยอัปเดตทีหลัง คือตอนนี้คือคน แพรวกำลังจะเดินทางไปหาอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบล ซึ่งพี่หนิง บิ๊ก จะเป็นคนไป ดูแลพี่หนิงแพรวแยกไปหายุ้ย บิ๊กจะไปหาพี่หนิงนะคะ มันหลายอย่างพี่น้องจักสิคุบเอาหยังก่อนจักสิอิหยังเรื่องของนักดนตรีเรื่องรถนักดนตรีก็บ่ทันแล้ว บ่ทันเคลียร์ทันหยังเลย แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำๆซ้อนๆแล้วคือตอนนี้แพรวก็กำลังจะไป อุบลถามว่าเหตุการณ์ เป็นหยังมันคือเกิดแบบนี้คนขับหลับในบ่ หรือว่าเกิดอิหยังขึ้นนะคะ คือตอนนี้ก็บอกให้ฟังกันตามเหตุการณ์กันตามสถานการณ์ คนขับบ่ได้หลับในนะคะน้องตาลบ่ได้หลับในทุกคนในรถก็การันตีว่าตาลบ่ได้หลับในเพราะว่าเพิ่งออกจากปั๊มปตท.แล้วก็ เว้าหยอกกันเว้าเล่นกัน ตามประสาคือทุกคนในวงก็สิ เว้าหยอกกันตลอดพี่น้องตามปกติของทุกคนก็สิเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวกันแซวกันกัดกันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วตาลก็ขับรถ ก็คือคุยกันเว้านัวหัวม่วนกันกับตาลก็เว้านำหมู่ แล้วทุกคนก็ เล่นโทรศัพท์คือพากันชวนกันเล่นเกม พากันชวนกันเล่นเกม บางคนก็ นอนแต่ก็บ่ทันหลับจังซี่นะ นอนแต่ก็บ่ทันหลับ เพราะว่าเพิ่งออกจากปั๊มมา แพรวก็เลยถามน้องตาลว่าตาลคือตาลกับมาหาแพรวกับยกมือกราบไหว้ขอโทษว่า กราบไหว้ขอโทษว่า คือ ดูแล
จ้าแจ๋ว
ผู้โดยสารบ่ได้จังซี่นะ
แม่นนัดคลิปจ้ะ อ๋อ อ๋อไอ้โจนจนที่เบิร์นมันได้แชทกันได้
ส่งเบอร์มาในแชทเลยเดี๋ยวสิโทรกลับ
จ้าจ้า
คือตอนนี้โทรศัพท์รับงานกะ จริงๆยุ้ยเป็นคนดูแลเป็นคนถือนะคะกะตอนนี้แพรวก็มา ถือไว้แล้วก็ให้นุชเป็นคน รับสายเป็นคนดูแลซอย เจ้าภาพก็โทรมาเทิงเรื่องงานเทิง FC โทรมาถามข่าวนะคะแพรวก็ขอร้องหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับ FC แพรวหูอยู่ว่าเป็นห่วง อย่าเพิ่งโทรมาอีหยังตอนนี้เพราะว่ามันสายเข้าหลายแฮงแล้วก็ ไปส่งเป็นข้อความซะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีเหตุด่วนอีหยังอีหลีก็อย่าเพิ่งโทรมาให้กำลังใจกันทาง ข้อความทางเฟซทางเมสเซจเนาะพี่น้องอันนี้แพรวก็ขอร้องหลายๆคือทุกคนก็บ่ได้มีเวลา ที่จะมาบอกมาคุยอธิบายอีหยังนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างเสียขวัญกันเบิด อยากให้พี่น้องให้กำลังใจในทางแชททางข้อความดีกว่าเนาะ แล้ว กลับมาเรื่องคนขับ แพรวก็ถาม ตาลมันก็กราบขอโทษว่าคือตาลผิดว่าตาลดูแลคนในรถบ่ได้แล้วก็ควบคุมรถบ่อยู่ คือเป็นหยังตาลหลับในบ่ ตาลบอกเอื้อยตาลอย่าตั๋วเอื้อยเด้ ผมบ่ได้หลับในครับตาลมั่นใจบ่ ผมมั่นใจครับทุกคนก็คุยกับผมทุกคนก็ได้ยินเสียงผมก็คุยกันตลอดผมบ่ได้หลับ แล้วมันเกิดอิหยังขึ้น รถมันคือได้ไปลงแบบนั้น ตาลก็บอกว่า ถ้าสิให้ผมบอกตามความเชื่อ บอกขนคิงลุกพี่น้อง ตาลบอกว่ามีคนแล่นตัดหน้ารถตาล มีคนแล่นตัดหน้ารถผม แล้วหม่องหั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง แล้วก็มีคนตายอยู่หั้นดู๋พี่น้อง เป็นเส้นทรายมูลยโส เส้นเลิงกุดชุมทรายมูลยโสธร ก็เลยบอกว่าโตมั่นใจบ่ว่าโตเห็นเป็นคนอีหลีบ่ โตมั่นใจแม่นบ่ ผมมั่นใจครับว่าเป็นคนแล่นตัดหน้าผม ผมก็เลยหักหลบ หักหลบ ซึ่งตัวนั้นมันเป็นคอสะพานพอดี ก็หักหลบไปมันก็เป็นคอสะพาน มันก็ไปเลยบัดทีนี้รถ ควบคุมบ่ได้ แล้วก็เลยมานั่งคิดพิจารณา ก็พยายามย้ำถามตาลว่า เห็นคนแล่นตัดหน้าอีหลีบ่ คือเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อพี่น้อง มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เฮาก็บ่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันจริงหรือบ่จริงในสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็น แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์หลายอย่างที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกว่ามันเป็นลางบ่ดี ตั้งแต่รถนักดนตรีแล้ว มันมีอิหยังหลายอย่างอะนะพี่น้อง เฮ็ดให้มันรู้สึกว่ามันเกิดอิหยังขึ้นในวง คือมีปัญหาจุกจิกจั่งซี้นะ เฮาก็บ่อยากโทษผู้ใด ก็บ่อยากโทษว่า มันเป็นนำผู้นั้น มันเป็นนำผู้นี้อยู่บ่ หรือว่าโตขับรถเร็วบ่ หรือว่าโตบ่ระวังบ่ มันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นพี่น้อง น้องก็เสียขวัญ ทุกคนในวงก็เสียขวัญกันไปเบิด บางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เฮาแนมบ่เห็นจั่งซี้ เฮาก็บ่รู้ เฮาก็ 50-50 ไปเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีกล้องหน้ารถอยู่ แต่ว่ามันก็หาบ่เห็น จักมันเหี่ยลงไส เพราะว่ารถข้างหน้านี่พังแรง หมุนเอเล่เลย คือบ่มีชิ้นดีเลยล่ะ แต่คันเบิ่งข้างหลังเนี่ย ตรงที่เป็นสติกเกอร์ข้างหลังรถนี่ พี่น้องก็สิยังเห็นที่แพรวลงรูป มันก็ยังสิเหมือนกับรถบ่ได้เป็นหยังหลาย เพราะว่าเฮาถ่ายตั้งแต่มุมนี้ ซึ่งข้างหน้ากับซ้ายมือนี่มันไปเบิดเลย มันหมุนไปเบิดเลย ที่แพรวเลือกลงรูปนั้นในหน้าเฟซ เพราะว่าแพรวบ่อยากให้ทุกคนตกใจว่า อุ๊ย จั่งซี้นะ อีกอย่างหนึ่ง ทีมงานทุกคน หางเครื่องนักร้อง คือทุกคนที่มาอยู่วงนำเฮา พ่อแม่ของทุกคนก็คาดหวัง แล้วก็ต้องมีความเป็นห่วงเป็นใยลูกอยู่แล้ว ลูกเต้าลูกหลานของเพิ่นที่เพิ่นมาอยู่นำเฮาพี่น้อง มาอยู่ในความปกครองในความดูแลของเฮา ซึ่งแพรวในฐานะเป็นหัวหน้า คือทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ คือแพรวรับทุกคนมาอยู่ในครอบครัวอยู่ในความปกครองดูแลพี่น้อง สภาพจิตใจคือ มันก็ จักสิว่าจั่งใด แพรวก็เสียแม่ไปแล้ว ที่ผ่านมาเดือนตุลา เพิ่งผ่านมาได้เดือนกว่า ยังบ่ทันถึง2 เดือน2 เดือนพอดีเนาะนุ่นแม่นบ่
มื้อนี้
2 เดือนพอดีเออ12 ตุลา
มื้อนี้13
12 ตุลาคมแม่แพรวจากไป แล้วเมื่อวานนี้เป็นวันที่12 ธันวา
12 ธันวา
2 เดือนมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก คือมันมีหยังอีกบ่ที่จะเลวร้ายไปกว่านี้ เรื่องของแม่นี่คือว่าสภาพจิตใจเฮามันก็ยังบ่ทันได้โอเคเลย ก็กำลังจะดีขึ้น ก็คิดแล้วว่าเออในชีวิตนี่คือสิบ่มีหยังที่เลวร้ายไปกว่านี้แล้ว ปีนี้มันสิมีหยังที่เลวร้ายไปกว่านี้อีกบ่ เฮาก็บ่คิดบ่ฝันว่ามันจะมาเกิดแบบนี้ เฮาบ่คิดว่ามันสิมาเกิดเหตุการณ์ซ้อนขึ้นแบบนี้ แต่ก็พยายามที่จะบอกทุกคนว่าตั้งสติ ทุกคนตั้งสติเด้อ คือ ตอนนี้เฮาคือต้องให้กำลังใจกัน ทุกคนเป็นขวัญกำลังใจให้กัน แล้วก็มี FC มีพี่น้องที่คอยให้กำลังใจเฮา แล้ว หลังจากนี้ก็มีงานวันที่16ซึ่งงานก็ยาวเลยบัดทีนี้ จักสิเอาหยังก่อน จักสิเคลียร์ส่วนใดก่อนคือตอนนี้ก็เอาคนเจ็บเอาคนที่ นี่คนคือสำคัญที่สุดตอนนี้ อาการของยุ้ย ตอนนี้ล่าสุด ในร่างกายในสมองเช็คอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คือสมองก็ ปกติบ่ได้มีหยังน่าเป็นห่วงแล้ว ร่างกายตอนนี้ หมอบอกว่าพ้นขีดอันตราย พ้นขีดอันตราย แต่ว่าที่หนักตอนนี้คือเป็นพวก กระดูก พวกเชิงกราน แตกหัก กระดูกแยกกระดูกแตกกระดูกหัก นี่คือจุดที่ต้องรักษาแต่ก็ต้องใช้เวลา ในระหว่างที่แพรวเดินทางไปตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็คุยกับต้อมว่า เป็นจั่งใด ก็อยู่ในห้อง ICU ตอนนี้คืออยู่ในห้อง ICU แล้วก็ ข้อมูลอิหยังต่างๆก็บ่ทันได้แจ้งเวลาเยี่ยมอิหยังก็บ่ทันได้นี่เพราะว่าอยู่ในระหว่างที่คุณหมอกำลังสิทำความสะอาดร่างกายแล้วก็แผลแล้วก็อิหยังต่างๆอยู่ จั่งใดแพรวก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่า อาการยุ้ยเป็นจั่งใดแต่ล่าสุดเพิ่นก็แจ้งมาแล้วว่าพ้นขีดอันตรายพ้นขีดอันตรายถ้าไม่มีอะไร แทรกซ้อนขึ้นมานอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากที่คุณหมอ เขาดูแลแล้วก็เอ็กซเรย์ในร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ สำหรับพี่หนิงทินกร ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลยโสธร ผ่าตัด ดามขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผ่าตัดดามขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ อยู่ในห้องพักฟื้นโต เดี๋ยวพยาบาลฟินแลนด์ คือเขาแยกกันไปพยาบาลนี่จะไป ดูแลพี่หนิง แพรวก็ไปหายุ้ย มื้ออื่นนี่ก็อาจจะมีอาจจะมาอุบลแพรวอาจจะไปยโสคือสลับกัน แล้วเรื่องรถเรื่องลาตอนนี้แพรวให้พ่อเป็นคนแล่น แพรวให้พ่อการเป็นคนแล่น เรื่องรถนักดนตรีที่ ต้องไปเคลียร์ประกันให้พ่อเป็นคนแล่น แล้วก็เรื่องรถคันนี้กับแพรวก็มีประกัน ที่แบบว่าเป็นเอื้อยฮักที่เพิ่นช่วยดูแล แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวแพรวก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้แพรวไปกับน้องนุชสองคน ไปกับน้องนุชสองคน สู้ให้กำลังใจกันพี่น้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ พยายามที่จะมีสติค่ะพี่น้องแพรวพยายามที่จะมีสติ คือ เราต้องควบคุมทุกอย่างต้อง จั่งใดล่ะ ดูแลทุกคนแพรวมีหน้าที่ต้องดูแลทุกคนตอนนี้คือแพรวจะเป็นหยังบ่ได้ ต้องดูแลครอบครัวต้องดูแลลูกต้องดูแลลูกทีมทีมงานทุกคน แพรวจะมีสติแต่ก็ จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด รักษาตัวเองให้ดีและปลอดภัยที่สุดเพื่อที่จะดูแลทุกคน แพรวขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ